ออนเชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังอยู่ตรงนี้ แล้วอยากประสบความสำเร็จในชีวิตจริงหรือไม่ มันมีกฎข้อหนึ่งนะคะ ที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จง่ายๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของกฏแห่งความสม่ำเสมอในความเป็นระเบียบวินัยของตัวเอง วันนี้เราหลาย ๆ ครั้งที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่เราขาดซึ่งความสม่ำเสมอในการลงมือทำและขาดระเบียบวินัยในตัวเอง เราท้อแท้เราหมดหวังเราหมดไฟเวลาที่เราเจอปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต ทางแก้นั่นแหละคะง่ายมากๆเลย ในความสม่ำเสมอของเรา เวลาที่เราเจอปัญหาหรือเราเจอเรื่องทุกข์ใจให้เราลองเขียนออกมา ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง และเราจะพัฒนาไปเพื่ออะไร คุณจะได้รู้และคุณจะได้เริ่มตอบปัญหากับตัวเองอะเราจะทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่เราเจอปัญหานี้ เราจะแก้ปัญหามันได้อย่างไร ไม่ใช่หนีปัญหานะคะ จงแก้ปัญหาเพราะยังไงคุณก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ เพราะถ้าเกิดคุณแก้ปัญหาใหญ่ได้ ปัญหาน้อยมันก็ตามมา เจอปัญหาน้อย คุณแก้ปัญหาน้อยใหญ่ ปัญหาใหญ่มันก็ยังอยู่นั่นเองเราไม่อาจจะสามารถหนีปัญหานั้นได้ สิ่งสำคัญอย่าลดเป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณตั้งไว้ แล้วคุณเดินไปด้วยความสม่ำเสมอทำแบบมีระเบียบวินัย แต่งงานกับคุณวินัยซะ <laughs> ความมีระเบียบวินัยของตัวเองเนาะ แล้วก็ถามตัวเองเสมอ วันนี้ฉันต้องทำอะไรได้บ้าง และสิ่งที่ฉันทำนั้นมันเข้าใกล้เป้าหมายของฉันหรือยังเมื่อเจอปัญหาเมื่อคุณแก้ปัญหานั้นได้ มันเข้าใกล้ปัญหาคุณมาเปราะหนึ่งแล้ว แล้วคุณตอบตัวเองตอกย้ำเสมอว่าฉันจะพัฒนาไปเพื่ออะไรก็เพื่อความหมายเพื่อความสำเร็จเพื่อความมั่งคั่งเพื่ออิสรภาพการเงินเพื่อชีวิตที่คุณอยากจะได้จริงหรือไม่จริง ดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจงบอกกับตัวเองกฏแห่งความเสมอใช้ได้ที่สุด ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงอยู่ในความสม่ำเสมอลงมือทำอย่างมีระเบียบวินัยก้าวไป เจอปัญหาบอกตัวเองว่าฉันจะพัฒนามันขึ้นทุกวันและฉันทำแล้วฉันได้อะไรข้อนี้คือสำคัญ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแก้ปัญหาได้ คุณจงให้กำลังใจตัวเองเฉลิมฉลองกับสิ่งนั้น แล้วคุณจะอยากจะแก้ปัญหาและอยากจะทำมันให้ประสบความสำเร็จด้วยรักบอสออนมันนี่โค้ช